大家好，我是เมย老师วันนี้ยังไม่ได้ขึ้นบทใหม่ ยังอยู่กับบทที่ หก อยู่ เพราะรอบนี้ บทที่ หก คือ G 七 C ใช่ไหมแต่ทีเนี้ย G 七 C มีกฎอยู่ว่า เวลามีตัว U มีเสียง มีตัว U อยู่ด้านหลัง G 七 C จุดหาย จุดหาย แล้วใส่เสียงหนึ่ง เสียงสอง เสียงสามมาแทน แต่จุดหายเด็กๆ ห้ามเปลี่ยนเสียงนะ ห้ามเป็นเปลี่ยนเป็นเสียงอูนะ เรายังคงเสียงอือเอาไว้ และเสียงเนี้ยเด็กๆ มักจะอ่านผิดอยู่บ่อยๆ เราซื้อมีเทคนิคดีๆ ค่ะ ไปดูกัน อ่ะ โอเค มาที่ตัว J กับเสียง U กันก่อนนะ เราอ่านยังไง ตรงนี้เขาแยกมาให้แล้วใช่ไหม เขาแยกแบบนี้มาให้ละ เราได้ J บวก U เท่ากับ J แต่เราซื้อเขียนตัว U นะ เพราะอะไร เดี๋ยวเราไปใส่เสียง แล้วจุดมันหาย โอเคไหม ดังนั้นเราได้ G บวกด้วย U อ่าน E ค่ะ ตัว U เนี้ย ตัว U มีจุดด้านบน คือการอ่าน E แต่ทำปากจู ดังนั้นเราจะได้ U U และทีนี้พอ G กับ U อยู่ด้วยกัน เราควรอ่านยังไงดี ง่ายๆเลย ดูด้านหน้าก่อน ดูแค่ G กับ E ก่อน เด็กๆบวกกัน G กับ E ได้ G ถูกไหมได้ G แต่อะไร ไอจุดด้านหลังวงกลมแบบนี้เราซื้อวงเอาไว้ให้เด็กๆรู้ว่าต้องทำปากจู จบเลย G กับทำปาก การอ่านออกเสียง G แต่ทำปากจูได้ G G ใส่เสียงกัน เสียงหนึ่งอ่าน G เสียงสอง G เสียงสาม G เสียงสี่ G ได้ไหมโอเค ต่อไปเรามาดู Q U กัน Q กับ U โอเค ตัว Q เหมือนเดิมอ่าน ชีตัว U มีจุดอ่าน U <laughs> อ่าน U เด็กๆคงว่าทำไมหน้าเราซื้อตลกจังเลย อย่าเพิ่งเมื่อยปากกันนะ เหมือนเดิมค่ะ ชีกับ U ได้เสียง ชีก็คืออ่านชีแต่ทำปากจูแค่นั้นเอง ดังนั้นเวลาเราได้ชีแล้วใส่เสียงหนึ่งอ่านชีเสียงสองอ่านชีเสียงสามอ่านฉีเสียงสี่อ่านฉีได้ไหมสุดท้าย x กับ u x อ่าน c U มีจุดอ่าน U ได้ ชี ก็อ่าน C แต่ทำปากจูแค่นั้นเอง ใส่เสียงหนึ่งเราก็อ่านชี เสียงสองฉี เสียงสามฉี และเสียงสี่ฉี ได้ไหม โอเค ตัวอย่างนะ คลิปนี้ยาวหน่อยนะ ตัวอย่างสองอันแล้วกัน จริงๆมีสามอ้าวสอง <laughs> โอเคสองอันนะ อันที่หนึ่ง J U เสียงสี่ ง่ายๆ ก็อ่าน J อ่านแค่ตัว J นี่แหละเด็กๆเอ้ย อ่าน J J อ่านอะไร อ่าน G อ่าน G แต่เห็นตัว U อยู่ด้านหลัง ทำปากจูแค่นั้น ได้เสียงอะไร G ใส่เสียงอะไรด้านบน เสียงสี่ G G D A เสียงสี่แยกตัวสะกดไหมได้ไหม แยกนะ แยกเถอะ <laughs> D บวก A ตัว D อ่าน เตอ ตัว A อ่าน R เตอ R ตา เสียงสี่ ตา สรุปข้อที่หนึ่งอ่าน จืตา จืตา โอเค ไปข้อที่สอง ข้อที่สอง G บวก E ดังนั้น G อ่าน G อ้าวทำไมปากกาเขียนไม่ออก G อ่าน G บวกด้วยตัว E อ่าน เอ ดังนั้น G E G ได้ G เหมือนเดิม ใส่เสียงหนึ่งก็อ่าน G อ่าน G เหมือนเดิมนะ Q U เสียงสามตัว Q อ่าน ชี ตัว U นี้ออกเสียง U หรือ U ออกเสียง U ทำปากจู ดังนั้นชีทำปากจูได้ชีใส่เสียงสามเข้าไปกลายเป็นฉี ฉี ข้อที่สองเลยอ่านว่าเก ฉี เก ฉี วันนี้ แบบฝึกสามข้อเช่นเคย มาค่ะสามข้อนะ e r 三 รอบนี้หากใครอยากจะส่งการบ้าน แอดไลน์เราซื้อนะคะ อยู่ด้านบนเนี่ย แอดไลน์เข้ามา อัดคลิปหรืออัดเสียงส่งก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราซื้อแก้เสียงให้ ถ้าหากผิด ถ้าถูกเก่งมาก很棒อ่ะโอเค วันนี้ไว้เท่านี้今天学到这，谢谢大家，再见。